สวัสดีครับ เส้นทางบันเทิงวันนี้อยู่กับผมพอลเดบอสครับ คืนนี้มีเบื้องหลังละครมาให้ชม ไปชมกันเลยครับ
ความเข้มข้นของกรงน้ำผึ้ง อี พี สาม คืนนี้มีหลายรสชาติให้แฟนๆรอติดตามเลยค่ะ ตอนนี้หัวใจของบอดี้การ์ดชลัมพลเริ่มจะหวั่นไหวให้กับคุณนายน้อย ยิ่งดูแลใกล้ชิดยิ่งห้ามใจไม่อยู่ คืนนี้ได้เห็นหลายฉากกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักของเวียร์ ศุกลวัฒน์และพระพายรมิดา เคมีคู่นี้จิ้นไม่เบาเลยนะคะ ไม่รู้ว่าสาวพระพายจะเขินขนาดไหนไปฟังค่ะ
คือคนที่แกล้งหนูก็คือพี่เวียมากกว่า เมามันมากเฮียปุ๊บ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 ตอนแรกบอกเฮียขอน้อยๆนะ แบบไม่อยากเปียกเยอะเฮียบอกไม่ได้มันต้องเอาจริง แล้วมันก็ปุ๊บปุ๊บก็คือเปียกทั้งสองคนทั้งทั้งทั้งตัวเลยค่ะ ก็จะมีฉากกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันนิดนึงเพราะเพราะว่าก็ไปอยู่ที่นั่นสองคนก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ
ฝั่งคู่พระนางเขามุ้งมิ้งอยู่ที่นั่น แต่คู่มั่นพระเอกอย่างแพรพิสุทธิ์ต้องมาเศร้าอยู่คนเดียว ถึงจะมีหนุ่มมาตามตื้อแต่เมื่อใจไม่ชอบงานดราม่าก็เกิดสิคะ ฉากนี้เกรซพลและสกายมาเรียจัดเต็มอารมณ์ดราม่าใส่กัน อีกคนทั้งรักทั้งตื้อ แต่อีกคนมองแค่พี่ชายมันก็จะเจ็บๆหน่อยนะคะ
พี่เกรซเขาก็ส่งส่งอารมณ์มาดีมากเลยค่ะ พอเรามองเขาเราก็แบบรู้สึกจริงๆอะค่ะ มันก็เลยถ่ายทอดออกมาได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับแพรพิสุทธิ์นะคะ ว่าจะทำยังไงต่อไปนะคะ ให้พี่พลนะคะ หันมาสนใจค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้แพรด้วยค่ะ
ก่อนจะไปดราม่ากันแบบเข้มข้นมาอัปเดตอาการป่วยของหนุ่มเกรซพลที่เข้ารักษาตัวด้วยอาการภูมิแพ้และตาแดงทั้งสองข้าง ตอนนี้อาการดีขึ้นจนกลับมาพักรักษาตัวที่บ้านได้แล้วนะคะ แม้จะยังมีอาการตาบวมอยู่บ้าง แต่ได้พักฟื้นอีกนิด คุณหมอบอกจะกลับมาแจกความสดใสให้แฟนๆได้เหมือนเดิมแล้วค่ะ เกรซฝากย้ำแบบคำๆว่าพร้อมลุยงานต่อจ้างได้เลยนะคะ ให้กำลังใจหนุ่มเกรซต่อได้ในละครกรงน้ำผึ้งคืนนี้ค่ะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ามาชมกันต่อ กลับมาช่วงนี้มีข่าวสนุกๆมาฝาก ไปชมกันเลยครับ
โครงการ Ch7HD New Star ค้นหานักแสดงหน้าใหม่ ยี่สิบสี่ ผู้เข้าประกวดพร้อมประชันบทบาทกันในรอบตัดสินในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบหก เมษายนนี้แล้วค่ะ จะมีเพียง สิบสี่ คนสุดท้ายเท่านั้นที่จะเป็นดาวดวงใหม่ของช่อง Ch7HD เข้ารับการเทรนแบบครบสูตรเพื่อก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงแบบเต็มตัวทีมกรรมการก็พร้อมแล้วนะคะ นำทีมมาโดย สาม ผู้จัดละครคุณภาพ คุณตุ๊กตาจิตรลดา คุณฉะชยานนท์ คุณขวัญพิมพ์อับสร พระเอกไม้ภัทรเดช และนางเอกทิสาวริธิสา งานนี้ทิสาฝากให้กำลังใจน้องๆผู้เข้าแข่งขันมาด้วยค่ะ
ค่ะก็วันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้นะคะ ก็เป็นรอบตัดสินแล้วเนาะสำหรับการประกวด Ch7HD New Star นะคะสำหรับการค้นหานักแสดงหน้าใหม่นะคะ ที่จะมาเป็นแบบว่าครอบครัวเดียวกันเป็นน้องๆในช่องเดียวกันนะคะ โอ้ยจริงตื่นเต้นทุกครั้งเลยค่ะ ที่เวลาไปช่องแล้วตอนนี้มีแต่คนไหว้เอ่อสะเทือนใจยังไงก็ไม่รู้ จริงๆก็อยากให้แต่ละคนมั่นใจในความเป็นตัวของตัวเองแหละค่ะแล้วก็แบบเอ่อเชื่อว่าทุกคนตั้งใจอยู่แล้วก็ทำให้เต็มที่แล้วกันพยายามคือความตื่นเต้นมันคงยากอะเนาะยังไงก็ตื่นเต้นนะคะก็ ก็เอาความตื่นเต้นนั้นแหละมาเป็นแบบพลังตั้งใจให้มากที่สุดแล้วกันค่ะให้แบบว่าแสดงความสามารถออกมาเป็นเต็มที่แล้วก็เป็นตัวของตัวเองเต็มที่ได้เลยเชื่อว่าแบบมันจะได้แบบแสดงเสน่ห์ออกมาได้เต็มที่ด้วย
นอกจาก ห้า กรรมการแล้วยังมีความพิเศษจาก ห้า Special Guest ที่จะมาปะทะฝีมือการแสดงกับผู้เข้าประกวด เจ็ด HD New Star กันแบบสดๆ ทั้งบูมกิตก้อง พิงพลอยประภาวดี โหนธนากร กุ๊กกิ๊กกฎชกร และภูมิเกียรติภูมิ แฟนๆ ร่วมลุ้นผล สิบสี่ คนสุดท้าย และผู้คว้าตำแหน่ง Popular Vote กันแบบสดๆ ในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา สิบห้า นาฬิกาเป็นต้นไป ผ่านทาง Facebook Ch7HD Ch7HD Drama Society Ch7HD Entertainment และ YouTube Ch7HD ค่ะ มาที่ความพร้อมของหนุ่มโอ๊ตรัตทีกันบ้างค่ะ ที่ยังปังไม่หยุดกับละครเรื่องเสาห้า ครองตำแหน่งเป็นละครตอนจบที่เรตติ้งสูงที่สุดของปีนี้ ด้วยตัวเลข เจ็ดจุดหนึ่ง ค่ะ พี่เวอร์โอริเวอร์ผู้จัดละครและผู้กำกับเลยเตรียมจัดงาน Meet and Greet เสาห้า เสาใจ fan meet เสาร์นี้จะมีเพียงเราตลอดไป ในวันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะคะ โอ๊ตบอกเตรียมความพิเศษและเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆอย่างเต็มที่ งานนี้อยากดูอะไรจะได้ดูอินและฟินแบบคาดไม่ถึงถูกใจแฟนๆแน่นอนค่ะ ใครที่อยากมาเจอหนุ่มๆเสาห้าติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook นายบีเวอร์ฟิล์มนะคะ
กระแสเสาห้าเสาใจก็ดีมากนะครับ เพราะว่าพอ on air จบไปนะครับ ก็เลยมีงาน meeting เสาห้าเสาใจนะครับ ความพิเศษเยอะมาก ซึ่งผมไม่สามารถบอกได้ แค่เสาห้ารวมถึงเสาหกเนี่ยมาเนี่ยมันก็เซอร์ไพรส์แล้ว มันต้องมีมากกว่านั้นอยู่แล้วเปล่า ฉลองเรตติ้ง เจ็ดจุดหนึ่ง เออ มันมาก ผมก็คุยกับไอ้บอสหรืออะไรเงี้ยว่าแบบตื่นเต้นแล้วก็อดไม่ไหวที่จะเซอร์ไพรส์แฟนๆในงาน เอาเป็นว่าเสาห้ามันมีอะไรที่ชอบทำด้วยกันที่คุณผู้ชมเห็นอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมก็อาจจะได้เห็นอะไรแบบนั้นแต่อาจจะมากกว่าด้วยซ้ำก็ได้ ทุกวันนี้ทุกคนยังแท็กมาอยู่เลยไม่ว่าจะเป็น Instagram ใช่ไหม TikTok หรืออะไรอย่างเงี้ยคนยังแบบว่าตัดซีนต่างๆ ผมเป็นผมผมปลื้มแทนพี่เวอร์แล้วก็ช่องมากเลยที่แบบทุกคนยังแบบ crazy เสาห้าอยู่อะไรเงี้ยครับใครที่คิดถึงเสาห้านะครับมาได้เลยนะครับที่งาน meeting เสาห้าเสาใจ detail รายละเอียดของบัตรนะครับดูได้ที่ Instagram นาย Beaver Film นะครับอย่าลืมมาหาพวกเรานะครับหรือใครคิดถึงก็แท็ก Instagram มาก็ได้นะครับเราทุกคนยังภูมิใจแล้วก็ดีใจที่แฟนๆทุกคนยังไม่ลืมเราครับ
สำหรับวันนี้นะครับพอก็ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันน่ะคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah.